เดือนสิบสอง บุญกฐิน เป็นการถวายผ้าจีวรแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือน งานบุญนี้มีระยะเวลาทำตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ก่อนการทำกฐิน เจ้าภาพจะต้องจองวัดและกำหนดวันทอดกฐินล่วงหน้า เตรียมผ้าไตรจีวร พร้อมอัฐบริขาร และเครื่องไทยทาน มีการบอกบุญแก่ญาติมิตร ตอนเช้าในพิธีจะแห่ขบวนกฐิน เพื่อนำไปทอดที่วัด และแห่กฐินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ สามรอบ จึงทำพิธีถวายผ้ากฐินจากปุยฝ้าย จึงสามารถนำไปทอดให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับแต่เวลาเริ่มทำเชื่อว่าจะได้บุญมากกว่าอย่างอื่น